เอาครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับทีมไทยในชุดแดงนะครับขณะที่ลาวนั้นอยู่ในชุดน้ำเงิน ลาวเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนสปป.ลาวมาที่กีดาวอนโดนสกัดมาได้ บอลตกมาได้จริงครับชิสนุพงศ์โอ้โห โดนบล็อกโดยอนันตซานะครับ โอ้เจ็บ
ปล่อยให้บอลตกพื้นนะครับ เพชรดาวันแล้วมาคอนเนอร์ครับ
มาดูครับซ้ายของลุงรัตน์หรือขวาของเอกนิต เอกนิตเปิดลูกนี้มาต้องปัดทิ้งครับโอ้โหบอลมันพุ่งเข้าหากรอบนะครับเวเดเชอร์ให้นิติพงศ์นิติพงศ์ออกไปที่รุ่งรัตน์ รุ่งรัตน์ ยังไงรุ่งรัตน์สับขาหลอกโยกเข้ามาตรงกลางและหยอดเข้าไปเอกนิตโอ้โหมงไปตรงตัวของไซสวัสด
เบาไปหน่อยครับ นี่พยายามจะหม่งสะบัดลงพื้นนะครับ
มัน เอาครับพุทธวงศ์สังวิไล เปิดลูกนี้ล้นมา <laughs> มีเสียวเล็กๆครับกรกฎชิสนุพงศ์ เข้าช่องนี้มาให้กับธีรศักดิ์ ธีรศักดิ์กระชากต่อแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหสกัดโดยทางเพชรดาวัน เปิดลูกนี้มาเสาแรกมงมาอ้าวเรียบร้อยไหมไม่ได้ครับโอ้โหเวเดเชอร์
เวเดอร์เชอร์กับ อืมตกใส่ขาเวเดอร์เชอร์ครับมันอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ครับตรงนี้เนี่ยฮะ วันนี้เป็นโอกาสครั้งที่ สองของเจ้าตัวในการลุ้นทำประตู
และไทยจะได้สวนไหมไม่ได้มีตัวสุดท้ายของทางสปป.ลาวได้บอลสุภจันทร์ไหลเข้าช่องบุญพระจันทร์บุญพระจันทร์ซัดลูกนี้ติดกรกฎโอ้โหเกือบโดนและยังมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับบอลมาถึงพุทธวงศ์ พุทธวงศ์ไหลคืนกลับมาโอ้โหเปิดลูกนี้ฉลับเข้าไปในกรอบเขตโทษโดนโมงมาได้โดยสุพรรณ ลาวเก็บได้ซัดอีกทีหนึ่งดาโมด โอ้ชักไปกันใหญ่ครับ
ลูกยิงของดาโมดทองคำสวัสดิ์ครับ นี่ต้องชม โอ้กรกฎนะครับเซฟสำคัญมากๆครับ
ครับคราวนี้เป็นไทยขึ้นมาบ้างรุ่งรัตน์ ดีดขึ้นหน้าไปกับธีรศักดิ์ธีรศักดิ์เปิดมาลูกนี้โอ้เอกนิต โอ้โหบอลมันแรงไปหน่อยครับบังคับยาก
หลุดกับดักล้ำหน้ามาครับธีรศักดิ์มองแล้วครับแล้ว ยกสูงมาให้ครับโอ้โหแต่จังหวะเข้า อืม
เบเดเชอร์มง ลอยโด่งมาจังหวะนี้ชิงเหลี่ยมกันเอาละครับเสกสรรลองซัดไกลลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ไอเดียดีครับ แต่ว่าทิศทางไม่ได้
ในต้นครึ่งหลังครับ ตัดบอลกลับมาได้ครับแล้ววิ่งมานี่ ถ้าเข้าจะเป็นประตูแจ้งเกิดในทีมชาติเลยครับลูกนี้ โอกาสยิง
แท็กติกของสปป.ลาวก็ยังได้ผลอยู่นะครับ ไม่ให้เสียประตูแล้วก็มีโอกาสลุ้นประตูเอาละครับพุทธไสพาบอลขึ้นไปลองซัดไก่ เห็นกรกฎออกมานะครับ บอลข้ามคานออกไปครับพุทธไสโคเจริญ พุทธวงศ์ติดลุงรัตเอาครับลุงรัตไหลมาเวเดเชอร์ดีต่อมาจังหวะนี้เข้ามาเสกสรรเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เสกสรรราตรีครับทำประตูให้กับทางฝั่งของทีมชาติไทยนำแล้ว
ลูกนี้ดีดมาครับอืมคอนเนอร์นะไม่เล่นนะครับ แต่ขยับตามขึ้นมาได้เร็วมากครับ
ต้องชมต้องชมชิสนุพงษ์เหมือนกันนะครับ
เสกสรร ครับ
เพราะว่าถ้าเล่นเองเนี่ยอาจจะล้ำ ให้เสกสรรกระชากขึ้นไปเอง อ่ะมาครับปลดล็อกแรงกดดัน อึดอัดกันอยู่นะนะครับ พีระดล อ้าวครับเข้าช่องมาที่สุพนัทสุพนัททันสุพนัทมองหาเป้าเปิดเข้ามาแล้วลูกโอ้โหวรชิตข้ามเออไปชนคานครับ โอ้โหลูกนี้
แล้วเห็นช่องด้วยครับดูพีระดลให้ช่องนี้ลึกไปหน่อยแต่ขยันมากครับ จับแล้วแต่งแล้วย้อนกลับมาที่เบิ้ลโอ้โหมีโอกาส เกือบจะสองศูนย์เลยครับจากวรชิตแต่มันสูงไปนิดเดียวครับ
ไหลมาให้พุทธวงศ์ เปิดลูกนี้ข้ามมาบอลตกมาแล้วก็บุญพระจันทร์โอ้โหหนึ่งหนึ่งโอ้โหยิงอย่างสวยเลยครับบุญพระจันทร์
โอ้
โอ้โห โอกาสไม่เยอะแต่ดูยิงดีครับวางเท้าโอ้โห บอลมันพุ่งฮุกลง ฟับ หายเลยครับสปป.ลาวก็ปล่อยให้ต่อบอลไปครับแต่ว่ารอจังหวะอย่างนี้อ้าวพีรดลมาแล้วไหลเข้ามาแล้วลูกนี้ได้ยิงมาลุ่งรัฐแต่ว่าไปตรงตัวของไซสวาดวรชิตตบสั้นๆนิติพงษ์ให้อนันต์อนันต์ซ้ายยิงฉลับโอ้โห ข้ามคานครับ
จังหวะดึงนี่สวยมากครับไขว้เข้าซ้ายครับอืม เสียดายครับ
อ่ะมาอีกทีครับลุงรัฐเข้าซ้าย เปิดโค้งมาลูกนี้บงโอ้โหหลุดข้ามคานออกไปอีกครับสุพรรณ
โอ้โห หัวไหล่ครับไม่ได้เข้าหัวครับ แต่ก็ถือว่าขึ้นได้ ดีเลยครับของสุพรรณครับ
เท้าซ้ายหยอดมาที่ตาทอนโอ้โห บอลมงมันย้อยไปและไซสวัสดิ์ก็เซฟสุดท้ายครับ ทำให้ไทยเสมอกับสปป.ลาวไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
นำก่อนนะครับนาทีหกสิบครับแล้วก็โดนทีมชาติลาวตีเสมอนาทีหกสิบเก้านะครับก็ทำให้จบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ